สวัสดีค่ะ ชื่อบีนะคะ เจ้าของร้านหม่าล่ารวมโชคค่ะ เพราะว่าชอบทานค่ะ ก็เลยเอามาลองทำที่บ้าน ชวนแฟนมาทำกินที่บ้านแล้วทีนี้เพื่อนเพื่อนมาลองชิม ก็บอกว่าเออขายลองขายดูไหมรสชาติมันดีมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ จุดเด่นของร้านเหรอ น่าจะเป็นที่ลูกค้าถ้าเป็นลูกค้าประจำเนี่ยจะไม่มีการเรียกหาเด็กเสิร์ฟเลย เพราะว่าที่นี่จะต้องเสิร์ฟน้ำแข็งเอง แล้วก็เปิดตู้เลือกเครื่องดื่มเอง เพื่อแลกกับค่าน้ำแข็ง น้ำแข็งที่นี่จะฟรี นอกจากหม่าล่าแล้วที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็จะเป็นส้มตำ ส้มตำหลวงพระบาง แล้วก็จะเป็นหม่าล่าหม้อไฟ จะเป็นหมูแดดเดียว ร้านอยู่เส้นเชียงใหม่ดอยสะเก็ดนะคะ เลยจากตลาดสามแยกมาทางดอยสะเก็ดประมาณ 20 เมตร อยู่ติดบ่อกุ้งเบญจวรรณค่ะ สาขาหนึ่งจะอยู่ที่ตลาดรวมโชคเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังเป็นตลาดนัดเหมือนเดิม ก็เปิดร้านตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ สำรองจองโต๊ะได้ 0946354493 ค่ะ